ตัวอย่างนะครับ จากรูปเป็นทรงกระบอกกลวงนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางภายนอก 35 เซน เส้นผ่านศูนย์กลางภายนอกแปลว่าวัดจากนี้ถึงนี้เลย ดังนั้นแปลว่ารัศมีภายนอก รัศมีวงนอกก็ต้อง 35 หารด้วย 2 ก็คือ 17.5 นั่นก็คือ R ใหญ่นั่นเองครับ R ใหญ่ 17.5 เขาบอกว่าความหนา 7 เซนเนี่ยความหนาคือช่วงนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเอา R ใหญ่ 17.5 หักช่วงความหนานี้ออก เราก็จะได้ R เล็ก จะได้รัศมีของวงในนะครับ R เล็กก็คือเอา R ใหญ่ลบด้วยความหนา 17.5 ลบด้วย 7 ก็เหลือ 10.5 นะเขาบอกว่าความสูงของมันเนี่ย 21 เซนนะครับเส้นนี้ 21 เซน ให้หาปริมาตรแล้วก็พื้นที่ผิวของมัน โอเค เอาปริมาตรก่อนนะครับ พื้นที่ฐานคูณสูง ดูนะ ตัวพื้นที่ฐานเนี่ยมันเป็นวงแหวนนะครับ ก็ใช้สูตรวงแหวนมาคิด พาย r ใหญ่กำลังสองลบพาย r เล็กกำลังสองเมื่อดึงตัวร่วมพายออกก็เป็นพายคูณด้วย r ใหญ่กำลังสองลบ r เล็กกำลังสองนะครับ อันนี้คือตัวพื้นที่ฐานนะ แล้วก็ไปคูณความสูง h 21 ตรงนี้ก็อาจจะแทนด้วยสูตรผลต่างกำลังสอง r ใหญ่ลบ r เล็ก r ใหญ่บวก r เล็กก็ว่าไปนะครับ r ใหญ่ลบ r เล็ก 17.5 ลบ 10.5 ก็ได้ 7 17.5 บวก 10.5 ก็ได้ 28 21 ก็คือตัว h นะครับ 7 ตัด 7 ไปก็เลยเหลือ 22 คูณ 28 คูณ 21 ก็ได้ปริมาตรแล้วนะครับ ทีนี้ก็ยังเหลือพื้นที่ผิวนะข้อนี้งงๆอะไรหรือเปล่าครับเหลือพื้นที่ผิวนะครับที่ต้องหานะครับเอาล่ะพื้นที่ผิวนอกจากข้างบนกับข้างล่างซึ่งเป็นวงแหวนข้างบนกับข้างล่างซึ่งเป็นวงแหวน ซึ่งมันเท่ากันนะครับ มันก็มีพื้นที่ผิวข้างอีก แต่พื้นที่ผิวข้างที่ว่านี้เหมือนอันนี้แหละ เหมือนอันนี้เลย ด้านในกับด้านนอกด้านมีด้านในกับด้านนอกถือยังไงมองเห็นดิเนี่ยด้านในเห็นไหมครับด้านในก็ค่าหนึ่งด้านนอกก็อีกค่าหนึ่งเพราะว่ารัศมีมันไม่เท่ากัน นะคำนวณเรื่องพื้นที่ผิวกันนะครับ พื้นที่ฐานที่เป็นวงแหวนก่อนเริ่มต้นจากพื้นที่ฐานที่เป็นวงแหวน พาย r ใหญ่ลบ r เล็ก r ใหญ่บวก r เล็ก นะครับ พาย r ใหญ่ลบ r เล็ก 17.5 ลบ 10.5 r ใหญ่บวก r เล็ก 17.5 บวก 10.5 ตรงนี้ก็ตัดทอนได้616นะครับ ถ้าตรงนี้ได้616งั้นตรงนี้ก็อีก616ด้วย นะครับ พื้นที่ด้านบนเท่ากับพื้นที่ฐานด้วย อย่างละ616นะครับ พื้นที่ผิวข้างนะครับเอาด้านนอกก่อนถ้าด้านนอกตัวรัศมีก็จะใช้ตัว R ใหญ่ ถ้าพื้นที่ผิวข้างด้านใน ตัวรัศมีก็ใช้ตัว R เล็กนะครับ ตัวสูตรสูตรเดียวกัน2 pi RH เหมือนกัน นะครับ ดังนั้น ถ้าเราคิดทั้งสองอันเลยนะก็เลยเป็นจับคู่นี้บวกกันนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะดึงตัวร่วม2 pi h ออกได้ ดึงตัวร่วม2 pi h ออก มันก็จะเอา r ใหญ่บวกกับ r เล็กแล้วคูณกับตัวร่วม2 pi h 2 pi ก็22ส่วน7 h ก็21 r ใหญ่ 17.5 r เล็ก 10.5 นี้รวมกันก็28นะครับ ก็ตรงนี้ก็ตัดทอนกันนะครับได้ 3,696 นะครับดังนั้นพื้นที่ผิวทั้งหมดก็จะเอา พื้นที่ ฐานกับพื้นที่ด้านบนนะครับซึ่งมีอยู่อย่างละ616มี2ชิ้นก็616คูณ2ไปรวมกับพื้นที่ผิวข้างอีก 3,696 เอามารวมกันนะครับ ก็เลยได้ค่านี้ 4,928 ตารางเซน มีช่วงไหนที่งงๆหรือเปล่าครับ